วิ่งแล้วมีความสุข โอ้โห หลายคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยไหน ย้อนไปดูโปรตอนมันรับค่าสมัครสิมันเป็นยังไงบ้าง เจ้าหน้าที่ก็อยากจะรู้เหมือนกันนักข่าวก็อยากจะรู้เหมือนกันเฮ้ยเจอโปรโมชั่นล่อใจชัดๆ ค่าสมัครตั้งแต่ 400 จนถึง 2,000 บาทแล้วแต่โปร อันดับแรกแจกสมาร์ทวอทไปทุกคนไอ้ยาหูฟังก็แจกฟรี แถมฟรีค่าโรงแรม แล้วก็มีบวกค่ารถจัดส่ง โอ้โห พรีเมียมขนาด คือแพ็กเกจยังงานยักษ์ใหญ่ VIP แจกทองค่าตั๋วเป็นหมื่น แต่นี่ค่าสมัครขั้นต่ำ 400 ได้ของเกือบ 4,000 แถมยังมีรองเท้าถุงเท้าให้ฟรีอีก ถ้าคนแบบว่าพยายามคิดด้วยตรรกะและก็เหตุผล เจอแบบนี้ก็ต้องเอ๊ะกันบ้างนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยคนเรานะ เอาวะ เผื่อเขาจะเป็นโปรโมชั่นเพื่อจะมีการจัดในครั้งต่อไปหรือเปล่า ก็เชื่อทั้งนั้น ซึ่งบริษัทผู้จัดงานนี้ก็คือหจก.หรือห้างหุ้นส่วนจำกัดต้นสวน 99 ไม่ใช่ 888 นะ สปอร์ตคอมเพล็กซ์ก็คือหจก.ต้นสวน 99 สปอร์ตคอมเพล็กซ์นั่นเอง ที่สำคัญ